ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษ อย่าทำแบบนี้ Hi guys, welcome to WORDIFY, where you can learn English without having to memorize. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WORDIFY กันนะจ๊ะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ครูจะสอนภาษาอังกฤษฟรีในชีวิตประจำวัน แบบไม่ต้องท่อง ไม่ต้องจำ แล้วก็สนุกไปด้วยกันจ้ะ ครูชื่อครูพี่ส้มนะ ยินดีที่ได้รู้จักพวกหนูนะจ๊ะ พวกหนูอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าสิ่งที่ห้ามทำนั้นมีอะไรบ้าง ฉะนั้นตามมาดูกันเลย สิ่งที่ห้ามทำถ้าหากว่าหนูอยากเก่งภาษาอังกฤษจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อจ้ะ ข้อ 1 ก็คือ อย่าคิดว่าตัวหนูอ่ะไม่เก่งภาษาอังกฤษ หรือว่าไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ว่าง่ายก็คือครูไม่อยากให้หนูปิดกั้นตัวเองจ้ะ มันไม่มีใครที่จะให้พลังบวกให้กับหนูได้ดีไปกว่าตัวหนูเองอีกแล้วนะ หนูอ่ะต้องคิดไปเรื่อยๆ ว่าแบบหนูทำได้ หนูทำได้แน่ๆ เสร็จแล้วหนูก็ทำมันทุกวัน แล้วหนูอ่ะจะสามารถทำได้จริง ไม่เร็วก็ช้า ข้อที่ 2 ก็คือให้หนูให้ความสำคัญกับสื่อการสอนที่หนูจะเรียนให้มาก ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆ หรือว่าครูที่จะสอนหนู เพราะว่าถ้าหากหนูสามารถหาหนังสือที่ดี หรือว่าครูผู้สอนที่ดีได้ มันก็จะเป็นเหมือนกับทางลัดให้กับหนู เหมือนที่สมัยก่อนครูเคยมีหนังสือชีวะเล่มหนาเตอะเท่านี้เลยอะ ภาพก็เป็นแบบภาพขาวดำอะเรียงก็เรียงหัวข้อประหลาดมากเลย ครูอ่านแล้วก็ยิ่งงง ยิ่งอ่านยิ่งงงอะแต่ว่าอีกเล่มหนึ่งที่ครูเคยเจอตอนโตแล้วอะมันเป็นหนังสือชีวะโดยสรุปที่แบบเป็นภาพสีๆอธิบายโดยละเอียดไว้ให้หมดแล้ว ถ้าหากว่าครูได้มันมาในเวลานั้นน่ะ มันก็คงประหยัดเวลาครูไปได้เยอะเลยอะ และนี่แหละจ้ะคือความสำคัญที่หนูจะต้องเลือกสื่อการสอนภาษาอังกฤษให้ดี ก่อนที่หนูจะเรียนหรือว่าอ่านอะไร ข้อที่ 3 ก็คืออย่าหวังจำในระยะเวลาสั้นๆ หนูเคยพยายามรีบๆท่องศัพท์ก่อนที่จะไปสอบ เสร็จแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งหนูก็ลืมไหม แบบเนี้ยแสดงว่าในระยะเวลาที่เรานั่งท่องแทบตายนั้นน่ะ ถ้าเลยไปจากเทอมที่หนูได้เกรดไปแล้วอะมันก็ไร้ค่าแล้วปะ เพราะว่าสรุปแล้วอะหนูก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ภาษาอังกฤษอะจ๊ะมันก็เหมือนกับภาษาไทยนี่แหละ ที่หนูอะจ๊ะจะต้องใช้มันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมานั่งท่อง เสร็จแล้วหนูจะชินกับมันเองจ้ะ ข้อที่ 4 คืออย่าแปลเป็นไทย การเรียนภาษาอังกฤษอะจ๊ะหรือว่าภาษาอะไรก็ตาม ให้พยายามอะจำเป็นภาพเอา พอเราเห็นคำนี้เสร็จแล้วอะก็ไม่ต้องมานั่งนึกแปลเป็นไทยว่าแบบเอ้ยคำนี้แปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย มานั่งคิดกลับไปเก็บมา มันงง อย่างแบบพอเราเห็นคำนี้อะจ้ะอย่าไปนั่งนึกแปลเป็นไทย ให้นึกแปลมาเป็นภาพไปเลย เรานึกถึงคำนี้เราก็นึกเป็นภาพนี้เลย ข้อที่ 5 สุดท้ายแล้วจ้ะ ไม่ต้องมานั่งซีเรียสเวลาเรียน พยายามทำให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ให้เหมือนกับตอนที่เราเรียนภาษาไทยอะจ้ะ เราจะค่อยๆซึมมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็จะชินกับมันไปเอง โดยที่เราไม่ต้องเร่งรัดมันเลย แล้วพื้นฐานของเราอะจ้ะจะแน่นกว่าแบบที่เรานั่งท่องแทบตาย เสร็จแล้วเราก็ลืมมันอีกไม่กี่อาทิตย์อะ ครูสรุปให้เลยนะ สรุปแล้วสิ่งที่หนูห้ามทำถ้าหากว่าหนูอยากเก่งภาษาอังกฤษนั้นก็คือ ข้อ 1 อย่าปิดกั้นตัวเองจ้ะ ข้อ 2 คือหนูจะต้องเลือกสื่อการสอนของหนูให้ดี ข้อ 3 ก็คือ อย่าหวังจำในระยะเวลาสั้นๆ ข้อที่ 4 คือ อย่าแปลเป็นไทย ส่วนข้อ 5 ก็คืออย่าพยายามรีบในเวลาที่หนูเรียนภาษา หนูคิดยังไงกันบ้างจ๊ะ กับหลักการเรียนภาษาอังกฤษที่ครูบอกในวันนี้ ยังไงช่วยคอมเมนต์บอกครูกันด้วยนะ ว่าคิดยังไงกันบ้าง อย่างน้อยก็แวะมาทักทายกันหน่อยก็ยังดีโน่ เดี๋ยวนี้คลิปต่อไปอะจ้ะ ครูจะสอนพวกหนูเคล็ดลับพูดภาษาอังกฤษให้ดูโปรในทุกประโยค ครูจะบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทั้งหมดของครู ที่หนูจะเห็นผลได้ภายในคลิปนั้นคลิปเดียวเลย ถ้าหากว่าหนูอยากรู้เคล็ดลับของครู อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง รอครูได้เลย ครูจะมีคลิปใหม่ๆให้พวกหนูทุกๆวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะ ครูขอบคุณพวกหนูที่นั่งดูครูจนจบนะ แต่ว่ายังไงน้องๆอย่าลืมเอาหลักการเรียนภาษาอังกฤษที่นั่งเรียนกับครูในวันนี้ไปปรับใช้กันนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย I hope you guys have a great day and a great week and a great life. And I'll see you at the next one. Bye guys!